ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Week ที่ซึ่งเราจะพาคุณดิ่งลึกไปกับสุดยอดเครื่องจักรทรงพลังทั้งบนบกในน้ำและบนฟ้า และวันนี้เรากำลังพาคุณทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยหนึ่งในเครื่องบินรบที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือสุดยอดนวัตกรรมทางวิศวกรรมสัญลักษณ์แห่ง เทคโนโลยีล้ำยุค และหัวใจสำคัญของพลังทางอากาศสมัยใหม่นี่คือ Dassault Rafale แค่เห็นก็ต้องเหลียวมองตั้งแต่วินาทีที่เครื่องบินลำนี้ปรากฏตัวมันดึงดูดทุกสายตาโครงสร้างที่ดูโฉบเฉี่ยวเสริมประสิทธิภาพการพรางตัวเครื่องยนต์คู่ที่ส่งเสียงคำรามด้วยพลังอันหนักแน่น และปีกทรงเดลต้าพร้อมปีกหน้าขนาดเล็กที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟ Rafale คือตัวแทนของดีไซน์ฝรั่งเศสอย่างแท้จริง ความลงตัวของรูปลักษณ์สมรรถนะ และความดุดัน มาเริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนตัวถังของ Rafale ได้รับการออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ และการพรางตัวแม้ว่ามันจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบแบบ F-35 แต่มันก็ใช้เทคโนโลยีลดการสะท้อนของเรดาร์ในทุกส่วนของโครงสร้าง ตั้งแต่ขอบช่องดูดอากาศของเครื่องยนต์ ที่มีการออกแบบเป็นฟันเลื่อยไปจนถึงช่องบรรจุอาวุธภายในและวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์เจ้านี่ถูกสร้างมาให้ยากต่อการตรวจจับยากต่อการโจมตี และไร้กาจเมื่อโจมตีเป้าหมาย การออกแบบปีกเดลต้าพร้อมด้วยปีกหน้าขนาดเล็กทำให้ Rafale มีความคล่องตัวสูงสุด การผสานกันของสองสิ่งนี้ทำให้มันสามารถเคลื่อนไหวในมุมที่แคบด้วยความเร็วสูง และในองศาที่สูงมากได้อย่างง่ายดาย เหมาะทั้งในการต่อสู้กลางอากาศและการหลบหลีกภัยคุกคามปีกหน้าขนาดเล็กนั้น ไม่ได้มีไว้แค่ความสวยงาม แต่มันคือแผงควบคุมที่ทำหน้าที่สร้างแรงยกควบคุมการเงยหัว และช่วยให้เครื่องบินทรงตัวได้ดีแม้ในสถานการณ์สุดขีด ช่องดูดอากาศทั้งสองฝั่งให้อากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ Snecma M88 ถึง 22 เครื่องยนต์ ที่มอบความเร็วสูงสุดถึงมอก 1.8 หรือประมาณ 2,222 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 1,380 ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วเท่านั้น Rafale ยังโดดเด่นในการรักษาความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ใช้เครื่องยนต์เสริมเผาไหม้ หรือที่ทหารเรียกกันว่า Super Cruise ส่วนใต้ลำตัวนั้นเต็มไปด้วยพลังและอาวุธไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธ อากาศสู่อากาศ อาวุธโจมตีภาคพื้นดินระเบิดนิวเคลียร์หรือระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง Rafale บรรทุกได้ทั้งหมด มันมีจุดติดตั้งอาวุธภายนอก 14 จุดในรุ่น 2 ที่นั่ง และ 13 จุดในรุ่นที่นั่งเดี่ยว นั่นหมายความว่ามันสามารถบรรทุกอาวุธสำหรับภารกิจทุกรูปแบบ ตั้งแต่ควบคุมอากาศการโจมตีลึกการลาดตระเวนไปจนถึงสงครามอิเล็กทรอนิกส์ บางรุ่นยังสามารถติดตั้งถังน้ำมันเสริมแบบ Conformal Fuel Tank เพื่อเพิ่มระยะทางโดยไม่เสียความคล่องตัวและยังสามารถติดตั้งระบบเซ็นเซอร์พล็อตเล็งเป้าหมาย และอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อีกด้วยนี่ไม่ใช่เครื่องบินที่ทำได้แค่เรื่องเดียว แต่มันคือเครื่องบินรบเอกประสงค์อย่างแท้จริงที่สามารถเปลี่ยนภารกิจกลางอากาศได้อย่างยืดหยุ่น และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือสมรรถนะของมัน Rafale ใช้ระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบ FLY by Wire หมายความว่านักบินจะไม่ได้ควบคุมแผงควบคุม โดยตรงแต่ระบบจะประมวลผลคำสั่ง และคำนวณการตอบสนองที่เหมาะสมที่สุด เพื่อความมั่นคงและคล่องตัวของเครื่องบินโครงสร้างของเครื่องบินถูกออกแบบมาให้ ไม่เสถียรโดยธรรมชาติ เพื่อให้สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และระบบดิจิทัลก็ช่วยควบคุมให้มันเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นและแม่นยำ อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนัก ยอดเยี่ยมแม้จะบรรทุกเชื้อเพลิงและอาวุธเต็มที่ Rafale ก็ยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และคล่องตัวสามารถทนแรงดึงได้ถึง 9G หรือ 9 เท่าของแรงโน้มถ่วง และยังคงควบคุมได้อย่างมั่นคง ด้วยระยะปฏิบัติการกว่า 1,000 กิโลเมตร และระยะบินไกลกว่า 3,700 กิโลเมตร เมื่อใช้ถังน้ำมันเสริมทำให้มันเหมาะสำหรับภารกิจระยะไกล โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ตอนนี้มาดูภายในห้องนักบินกันบ้าง Rafale ไม่ได้แค่สร้างความประทับใจจากภายนอกเท่านั้น ภายในก็ถูกออกแบบมาเพื่อการสู้รบสมัยใหม่ อย่างแท้จริงนักบินจะนั่งอยู่ในตำแหน่งที่ยกสูงขึ้น พร้อมทัศนวิสัยที่กว้างขวาง ต้องขอบคุณหลังคากระจกทรงฟองสบู่ขนาดใหญ่ การมองเห็นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการต่อสู้อากาศ และ Rafale ก็มอบมุมมองที่ยอดเยี่ยมในทุกทิศทาง ห้องนักบินเป็นแบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบ ซึ่งหมายความว่าไม่มีมาตรวัดแบบเข็มให้เห็นอีกต่อไปแทนที่ด้วยหน้าจอ LCD หลายจอที่แสดงข้อมูลการบินข้อมูลเรดาร์แผนภารกิจ และการติดตามเป้าหมายยังมีจอแสดงผล HUD แบบมุมกว้าง ซึ่งฉายข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์ตรงหน้าตาของนักบิน ช่วยลดความจำเป็นในการก้มดูข้อมูลด้านล่าง ระบบควบคุมเป็นแบบ HOTAS หรือ HANDS on Throttle and STICK หมายถึงนักบินสามารถควบคุมฟังก์ชันหลักทั้งหมดด้วยมือเดียว โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับเลยไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอาวุธเซ็นเซอร์หรือระบบสื่อสารการออกแบบแบบนี้ไม่ใช่แค่สะดวก แต่เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ และในสถานการณ์การรบมันสามารถสร้างความแตกต่างระหว่างการอยู่รอดกับความพ่ายแพ้ หนึ่งในฟีเจอร์ที่โดดเด่นที่สุดของห้องนักบิน Rafale คือระบบสั่งการด้วยเสียงนักบินสามารถควบคุมฟังก์ชันบางอย่างได้เพียงแค่พูด และเมื่อผสมกับระบบเล็งเป้าหมายที่ติดอยู่กับหมวกนิรภัย ก็สามารถล็อกเป้าหมายได้ทันทีเพียงแค่หันไปมองเรียกได้ว่าสมจริง ล้ำยุค และทรงพลังอย่างยิ่ง ในแง่ของความสบายก็อย่าคาดหวังว่าจะได้นั่งนุ่มๆ เหมือนเครื่องบินโดยสาร เพราะนี่คือเครื่องบินรบสมรรถนะสูงนักบิน ต้องสวมชุดแรงดันหมวกนิรภัย หน้ากากออกซิเจน และเข็มขัดรัดตัวแบบเต็มชุดแต่ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้สอดรับกับภารกิจ โดยเฉพาะเมื่อฝึกฝน จนชำนาญนักบินจะสามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องบินลำนี้ได้อย่างแท้จริง แล้วราคาของเจ้าศูนย์เหล็กลำนี้ล่ะ ราคาของ Rafale หนึ่งลำขึ้นอยู่กับการติดตั้งและรุ่นแต่จากข้อตกลง และสัญญาล่าสุด ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 90-115 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง ซึ่งรวมทั้งระบบอาวุธอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์และโครงสร้างสนับสนุนเบื้องหลังทั้งหมด มันไม่ใช่ราคาถูก แต่ต้องจำไว้ว่าคุณกำลังซื้อหนึ่งในเครื่องบินรบที่อเนกประสงค์และผ่านการรบจริงมากที่สุดในโลก ค่าดำเนินการต่อชั่วโมงบินอยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 19,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรูปแบบภารกิจ และความต้องการในการบำรุงรักษาใช่มันแพง แต่เมื่อพิจารณาสิ่งที่คุณได้รับทั้งความสามารถหลากหลายความอยู่รอด และเทคโนโลยีล้ำสมัยมันถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด ในกลุ่มเครื่องบินรบยุค 4.5 Rafale ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่มันผ่านการทดสอบจริง ในสนามรบไม่ว่าจะเป็นในอัฟกานิสถานลิเบียมาลีอิรัก หรือซีเรียมันสามารถปฏิบัติภารกิจจากเรือบรรทุกเครื่องบินในรุ่น Rafale M ทำให้เป็นตัวเลือกชั้นยอดของกองทัพเรือ และอย่าลืมว่าประเทศอย่างอินเดียอียิปต์กรีซและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่างก็เลือกใช้มัน แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในความสามารถของมัน ในโลกที่การรบทางอากาศพัฒนาอย่างรวดเร็ว Rafale ก็ยังคงแข็งแกร่ง และไม่ล้าสมัยมันถูกออกแบบ ให้ปรับเปลี่ยนได้ง่ายพัฒนาได้ต่อเนื่องรุ่น F4 มาพร้อมกับเรดาร์ใหม่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีขึ้น และระบบข้อมูลสนามรบยุคใหม่ ทำให้มันยังทันสมัยไปจนถึงช่วงปี 2030 และหลังจากนั้น และบทสรุปของ Dassault Rafale คืออะไร มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศในบทบาทหลากหลาย ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ แต่มันคือสายลับเครื่องทิ้งระเบิดนักรบกลางเวหาเครื่องบินรบจากเรือบรรทุกเครื่องบิน และแพลตฟอร์มสงครามอิเล็กทรอนิกส์รวมอยู่ในลำเดียวมันเร็วคล่องตัวและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่จะมอบความได้เปรียบให้กับนักบินในสงครามสมัยใหม่ และที่สำคัญที่สุด มันไว้ใจได้เครื่องบินลำนี้ถูกสร้างมาเพื่อต่อสู้อยู่รอดและครองอากาศ ถ้าคุณเป็นคนที่ตื่นเต้นกับวิศวกรรมล้ำสมัย และสมรรถนะสุดขั้ว Rafale จะทำให้คุณทึ่งแน่นอน ตั้งแต่เสียงเงียบของมันตอนโฉบเข้าใกล้จนถึงเสียงคำรามขณะทะยานขึ้นฟ้ามันคือเครื่องจักรที่งดงามและอันตรายในเวลาเดียวกัน นั่นคือทั้งหมดสำหรับรีวิวในวันนี้ถ้าคุณชอบการเจาะลึก Dassault Rafale ของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวสุดมันของยานพาหนะสมรรถนะสูง และคอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าคุณอยากให้เรารีวิวอะไรต่อไปขอบคุณที่บินไปกับเราวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าอย่าลืม อยู่ให้ไวและอยากรู้อยู่เสมอ